ยิ้มหวานหน่อยที่รัก
ไหนขอดูหน่อย โหรูปนี้แสงสวยมากเลยเหมือนรูปวาดเลยอะ
บอกแล้วว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังเกาะนี้เขาว่ากันว่าสวยจนลืมหายใจ
แต่เงียบจังเนอะไม่มีนักท่องเที่ยวคนอื่นเลย มีแค่เราสองคน รูปเมื่อกี้ มีใครอยู่ข้างหลังเราด้วยเหรอ
จะมีใคร
ดูในรูปสิ ตรงโขดหินนั่น เหมือนมีคนยืนอยู่ ใส่เสื้อสีแดง เสื้อสีแดง ลายเดียวกับเสื้อเธอเลย เกม เสื้อตัวนี้เธอซื้อมาจากไหนนะ
ซื้อที่ร้านขายของชำก่อนเราจะนั่งเรือออกมาเมื่อสิบปีที่แล้ว
สิบปีอะไร เราเพิ่งนั่งเรือมาเมื่อเช้านี้
ฟ้าจำไม่ได้เหรอ เรือเราคว่ำตรงนั้นไง
ไม่จริง เกมพูดอะไร
ผมรอฟ้ามานานมาก รูปนี้เรายังถ่ายกันไม่เสร็จเลยนะ
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
ถ่ายอีกรูปนะ รูปสุดท้าย